เห็นบอก
อืมเห็นอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม เห็นอยู่
ทีนี้เรา จะมาเปลี่ยนกรองอากาศเวฟร้อยยี่ห้าสองพันยี่สิบสี่ครับ นี่ครับ
อืมเห็นอยู่
นี่นะ ตัวนี้ตัวล่าสุด กรองอากาศเวฟร้อยห้าสองพันยี่สิบสี่นะครับ นี่ เราซื้อกรองมาแล้ว ไม่รู้แท้ไม่แท้แท้แท้บริษัทร้อยเดียวครับ ฮอนด้า นี่ร้อยเดียว แท้เทียมเทียมเทียมแท้แท้ ของไม่นะครับนี่กองอยู่นี่ นี่ครับ นี่เราก็ถอดน็อต ผมใช้ไขควงที่มากับรถนะ มันจริงมันใช้เข่าไขควงสั้นกว่านี้ก็ได้ กรองอากาศเรียบร้อยยี่ห้าสองพันยี่สิบสี่นะครับ ใช้ตัวเดียวกับบริษัทนะครับ รู้ว่าแท้ไม่แท้ ผมซื้อมาร้อยเดียว เขาบอกแท้ก็แท้แหละ ถ้าไปเปลี่ยนร้านก็ ของมีค่าบริการนะครับ มันไหม้นะมันก็ฝืดหน่อยนะครับ เนี่ยครับมีน็อตตัวล่างเนี่ย ถอดน็อตตัวล่าง อะไร แต่ผมก็แค่พอรู้เรียนมานิดหน่อย ฝั่งนี้เราก็เห็นครับ นี่นี่น็อต น็อตวน น็อตมันก็จะฝืดหน่อยนะ รถไม่เคยถอดนะครับรถ ซื้อมาใช้งาน นี่เนี่ยสองหมื่นโล นิดนิด มันมี มีตัวล่างอยู่น้อยเอง นี่นี่ นี่นี่ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย นี่นี่ ไทยเองครับ ตะกุกตะกักหน่อย เห็นปะ ผมว่าสองหมื่น สองหมื่นสองแล้วมั้งที่เห็น เราก็ เราออกมาดู ก็ยัง อืมของใหม่ นี่ครับ นี่ของใหม่ นี่ของเก่า ใส่กองเข้าไปที่เดิม นี่ของใหม่ แต่น็อตประคองไว้ก่อนใช่น็อตนี่ครบแล้วครบตัว นี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ